สวัสดีค่ะ เช้าวันที่สิบสอง วันนี้วันแม่แห่งชาตินะคะ คุณยายไม่มีสวนดอกมะลิถ่ายให้ดู <laughs> คุณยายก็เลยมาถ่ายสวนบอนสีของคุณยายให้ดูนะคะ วันแม่ คุณยายไม่ได้ลงคลิปแบ่งปันนะคะ วันนี้วันแม่คุณยายก็เลยมาถ่ายบอนสี ของคุณยายให้ชมนะคะ นี่นะคะ อันนี้เหนือดวงต้นพี่เขาโตมากแล้วเนี่ย แล้วก็ดูณเมืองนนท์ต้นนี้น่าสวยมากนู่นใบเหลืองๆนั่นลูกไม้ของคุณยายนะคะเนี่ย ลูกไม้ มินตาล้อมเพชรนะคะ ดูใบใหม่มา สวยมาก ใบโตมาก นี่นะคะ ต้นนี้ก็ปีศาจแดง แล้วก็นี่ ต้นนี้ก็เก้าแต้มที่ลูกค้าเอฟของคุณยายแล้วฝากคุณยายเลี้ยง น้องป้ายสวยเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็ลูกไม้ดำแดงของคุณยาย ต้นนี้บอนสีพระนครนะคะ ใบกลม แต่น้องก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่แต่โตมากเลย แล้วก็ต้นนี้วังสำราญ ไซโตมาก ต้นนี้เลกาซี่นะคะเนี่ยตอนคุณยายเอฟมาดูน้องพ่มจะโตเลกาซี่ แล้วนี่ก็ที่คุณยาย เลี้ยงน้องไว้ ต้นนี้ เมืองเล็กกอนะคะเนี่ยใบใหม่มาน้องเป็นสีเหลืองๆ คุณยายขายหน่อเข้าไปสามสี่หน่อแล้วนะคะ คุณยายยังไม่ได้ผ่าหัวน้องเล็กแต่น้องมีหน่อ คุณยายก็เลยแยกลูกเขาแบ่งปันไปแล้ว นี่นะคะ แล้วนี่ก็ เนื้อดวงที่ลูกค้า จองคุณยายไว้ให้คุณยายเลี้ยงให้เนี่ย น้องก็เริ่มเติบโตแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกตู้นี้นะคะ วันนี้วันแม่นะคะ ขอให้แม่ทุก คนมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยเงินทองชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีลูกหลานที่ น่ารักน่ารักนะคะ ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่านะคะ คุณยายก็ไม่มีอะไรจะอวยพร คุณยายก็เลยมาถ่ายบอนสีให้ชมนะคะ จะได้เพลินๆ ต้นนี้ดารุมะนะคะเนี่ย คุณยายเอฟมา ไว้เป็นแม่พันธุ์โตไปน้องจะสวย ต้นนี้ก็เลกาซี่ ที่คุณยายแบ่งยังไม่มีคนช่วยเอฟ ตัวนี้ไก่สยาม นี่นะคะบอนสี ตอนนี้ก็ลูกค้า เอฟ คุณยายแล้ว คุณยายอัพกระถาง ใส่กระถางหกให้ลูกค้าไว้ เนี่ยดู หนุมานประสานกาย สวยมาก เมื่อปีหกสี่โอ้โหแรงมาก ต้นแค่นี้ก็เป็นหลักพันนะ คุณยายไม่มีตังเอฟเลย รอให้น้องถูกๆเนี่ย พอผ่าเสร็จแล้วก็ น้องก็ราคาลงก็ลูกค้าก็มีกันหมดแล้ว ต้นนี้บับเบิ้ลบีนะคะเนี่ย คุณยายผ่ามาได้ต้นเดียวเอง แม่เขาต้นตั้งหลายตังค์ผ่ามาได้ลูกต้นเดียว เนี่ย ต้นนี้ก็พวกมณีล้อมเพชรนะคะนี่หน้าสวยๆทั้งนั้นเลย ต้นนี้อะไรไม่รู้เนี่ย ป้ายสวยอยู่ นี่มณีล้อมเพชรต้นนี้กระด่างสวยนะคะนี่ นี่ไอ้นี้เป็นต้นจอมแม่ลูกไม้ดำด่างแดงของคุณยายนะคะ ตอนโตๆคุณยายผ่าหัวไปเสร็จ ผ่าหัวไปเสร็จเนี่ยแม่เขาขึ้นมาใหม่เนี่ยกำลังต้นขนาดนี้ปกติต้นเขาใหญ่โตมาก ก็ด่างสวยมากเลย นี่นะคะ ตอนนี้คุณยายก็ยังมีเก้าแต้มอยู่ ป้ายสวยมากเนี่ย แต่น้องมีใบเดียว นี่ก็เมืองเกาะเกร็ดใหญ่เบ้อเริ่ม เนี่ย เก้าแต้มคุณยายอัพไซส์หกละ ให้น้องโตโต นี่นะคะ บอนสีของคุณยาย วันนี้คุณยายมาถ่ายให้ชมวันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่คุณพ่อทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คุณยายด้วยนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ